ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชรด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ ตั้งอยู่เลขที่ 90 ถนนบรรณาการ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ บริหารงานโดย นางนวพรสุยวงศ์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองชัยภูมิ ผู้รับผิดชอบโครงการ นางสาวธัญพร ชัยนา ตำแหน่งข้าราชการครู ข้อมูลสถานศึกษา สกร.อำเภอเมืองชัยภูมิ เปิดสอนตั้งแต่ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 5,281 คน จำนวนห้องเรียนทั้งหมด 58 ห้อง จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 41 คน มีครูอัตราจ้างสอน 31 คน มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน 1.1 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวจำนวน 58 ห้องเรียน โดยมีการดำเนินงานของนักเรียนแกนนำ 4 ฝ่าย ในการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติด และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของสมาชิกในห้องเรียน 1.2 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ ได้ดำเนินการจัดทำใบประกาศ และมอบรางวัลห้องเรียนสีขาวดีเด่น เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่นักศึกษาและครู 1.3 สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการ สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ โดยได้กำหนดนโยบาย สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสถานศึกษา มีการจัดบริหารจัดการในสถานศึกษา มีการจัดสภาพแวดล้อม มีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร 1.4 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติดและอบายมุขต่างๆ โดยมีกิจกรรมโครงการดังนี้ โครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โครงการอบรมลูกเสือนอกโรงเรียนต้านภัยยาเสพติด โครงการอบรมแกนนำนักศึกษาเพื่อส่งเสริมการดูแลสุขภาพและสุขอนามัยของนักศึกษา กีฬาต้านยาเสพติดนักศึกษา สกร.อำเภอเมืองชัยภูมิ โครงการขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกนิรภัย ป้องกันภัยทางถนน กิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมจิตอาสา มาตรการที่ 2 ด้านการค้นหา 2.1 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีข้อมูลนักศึกษาทุกคน โดยมีครูกศน.ตำบล เป็นผู้คัดกรองร่วมกับองค์กรนักศึกษาของแต่ละตำบล ช่วยเหลือประสานงานในตำบลนั้นๆ ครูกศน.ตำบล มีการเยี่ยมบ้านนักศึกษาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ 2.2 สถานศึกษามีการคัดกรอง จำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า มีการคัดกรองเพื่อป้องกัน โดยการจัดโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการตรวจสุขภาพนักศึกษา และตรวจปัสสาวะ โดยความยินยอมของผู้ปกครอง เป็นอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง 2.3 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดของแต่ละห้องเรียนประจำทุกภาคเรียน นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขที่ได้รับการตรวจปัสสาวะ ปลอดสารเสพติดทุกคน คิดเป็น100%มาตรการที่ 3 ด้านการรักษา 3.1 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข 3.2 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในสถานศึกษา รวมทั้งสกร.ตำบลทุกแห่ง รวม 19 แห่ง โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานคือ การจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์เพื่อให้สะดวกต่อนักศึกษากลุ่มเสี่ยง ที่จะสามารถเข้ามารับคำปรึกษาอย่างเต็มใจ และเพื่อให้การประสานงาน และการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง ได้จัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์และกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์เพื่อการดำเนินงานที่เป็นระบบและมีประสิทธิภาพ ขั้นตอนสุดท้ายในการดำเนินงานบำบัดในสถานศึกษานั้น จะมีการรายงานผลการดำเนินงานอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรม การดำเนินงานด้านจิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อเสริมสร้างพัฒนาการด้านต่างๆ ทั้งร่างกาย อารมณ์ และสังคม ให้แก่ผู้เรียน โดยมีกิจกรรมต่างๆ เป็นการปรับสภาพจิตใจ ไม่ให้มีพฤติกรรมไปยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดและอบายมุข มาตรการที่ 4 ด้านการเฝ้าระวัง 4.1 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีตู้แดงเสมารักษ์และช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียน ข้อมูลข่าวสาร ปัญหายาเสพติดและอบายมุขอื่นๆ มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีเครือข่ายในการเฝ้าระวัง เพื่อสอดส่องพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ 4.2 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิดำเนินการจัดตั้งชมรมวัยรุ่นวัยใสห่างไกลยาเสพติด เพื่อร่วมกันรณรงค์และจัดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด เป็นเสมือนการเติมสิ่งที่ดีให้กับชีวิต เพื่อให้เกิดค่านิยมของการเป็นหนึ่ง โดยไม่ต้องพึ่งยาเสพติด มาตรการที่ 5 การบริหารจัดการ 5.1 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ ได้กำหนดนโยบาย กำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ แผนงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 5.2 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขทั้ง 58 ห้องเรียน 5.3 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายต่างๆ ดังนี้ หน่วยงานสาธารณสุข สถานีตำรวจ เครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ค่ายอาสาสมัครรักษาดินแดน 5.4 สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ในการดำเนินงานเพื่อแก้ปัญหายาเสพติด ดังนี้ หน่วยงานสาธารณสุข สถานีตำรวจ เครือข่ายผู้ปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ค่ายอาสาสมัครรักษาดินแดน 5.5 สถานศึกษามีการกำกับติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีนวัตกรรม หรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข กิจกรรมกีฬาสกรชัยภูมิเกมส์ ห่างไกลยาเสพติดและอบายมุข ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มีผลงานการสร้างและพัฒนาเครือข่ายสถานศึกษา โดยมีการจัดกิจกรรม พร้อมการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระหว่าง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ กับสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชัยภูมิ มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ ห่างไกลจากยาเสพติด ขอขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ